ยังยัง
ถ่ายเลย ล่องแก่งล่องแก่งแต่เช้า
เราแข่งครับ เตรียมตัว ปิดก่อน ไปแล้วครับ
ไปแล้ว เรือมันก็จะเอียงข้างหน่อยหน่อย
เอียงซ้ายเอียงขวาหน่อยนึงครับ
ไปแล้วเรามาดูบรรยากาศล่องแก่ง
หนูอยู่เฉยๆ ทางนะครับชูมือหน่อย ไปแล้วครับ
มีเพลงด้วยเป็นไง
ไปแล้ว อ่า ถ่ายอยู่เนี่ยครับ เนี่ย ไปเรื่อยๆครับ ไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยมันว่ามันไหน
ไม่เป็นไรถึงก่อน
เอาเอาถ่ายถ่ายมันขึ้นแล้วมันจะขึ้นแล้วกลับกล้อง
อืม ยังยังไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นอันเล็กเดี๋ยวเราไปลงอันใหญ่
นี่ไง แล้ว มีขึ้นอันอันนี้อันนี้คืออันเล็ก
อืม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว น้ำหนักจะไหวเหรอวะ มา
ไปแล้วครับ
เยอะ
ตอนนี้กำลังขึ้น ขึ้นอันเล็กนะครับ กำลังขึ้นแล้ว
ลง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 
ลงแล้ว อันนี้อันเล็กครับ อ๋อยังไม่เท่าไหร่ ไปเรื่อยๆครับ เดินยาว
เก็บรีโมทในกระเป๋าก่อนนะ
อ่ายาวๆค่อยเริ่มใหม่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ
อันนี้ยังไม่เท่าไหร่
อืม
มาดูอันใหญ่อะ
ครับผม
เครื่องทำงานแล้วอ่ะเร็วเร็วเร็ว
เอาละตอนนี้เริ่มอันสูงแล้วครับทีนี้ เมื่อกี้ชั้นบอๆครับ ไม่สูงเท่าไหร่
เอาเอา
อันนี้กำลังขึ้นแล้วครับ
หมุนกล้องหมุนที่เห็น
เดี๋ยวดิสูงก่อน
อ๋อ
จำเออ
เฮ้ย
เอาแล้ว
นี่
ไปแล้วครับสูงครับทีนี้สูงมาก
อุ้ยสูงอ่ะพี่โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
โอ้ยจะไหวไหมครับเนี่ย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ สูงมากครับสูงมาก
สูงวะ สูงอ่ะ
เอาครับ
โอ้ยตอนลง
เสร็จแล้ว ตอนนี้จะตอนลงแล้วนะครับกลับกล้องก่อน อ่าจับดีๆนะครับ
เอา ตอนลงแล้วเนี่ย
ตอนลงแล้วครับ มาแล้ว หนูหันหลังลง อ่าสุดยอดครับผม โอ้ โอเค อย่างเสียวครับ หนูไงโอ้ย
ยอด
ครับผมโอเค